เดี๋ยวเราไปออเดอร์น้ำกันค่ะ แล้วก็ไปนั่งทำงานกัน ก็คือไปกรุงเทพมา แล้วก็ไม่ได้ว่างทำงานเลย ตอนนี้ก็คือเหมือนชดใช้กรรมป่ะ เริ่มชดใช้เดี๋ยวนี้
Signature ของร้านอะคือเขาจะไม่ได้ใส่เป็นแก้วเว้ยทุกคนเขาจะใส่เป็นกระบอกน้ำอย่างนี้มา อันนี้มันสั่งเป็นน้ำกุหลาบลาเต้นะคะ มาชิมกัน อืมอร่อยดีอะค่ะ มันจะมีความแบบ เหมือนพายอะเหมือนพายแต่ว่ามันจะนุ่มกว่าค่ะ แล้วข้างในก็จะเป็นครีมที่แบบมันไม่ได้หวานแบบหวานเลี่ยนอะ
Baby, I be pulling up, I'm pulling up. I don't really wanna fuck, just want your love.
Hello welcome to Afternoon Me ค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้ว วันนี้จะชวนทุกคนไปคาเฟ่อีกแล้ว เป็นร้านที่เพิ่งเปิดใหม่ได้ไม่นานนี้ แล้วก็จะเอาตัวเองนั้นไปนั่งทำงานตรงนั้นด้วย ก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าจะเป็นร้านอะไรไปถึงแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะนุ่นอยู่ที่หน้าร้านมีความสุขค่ะ มีความสุขสาขาลำปางเย้เดี๋ยวเราไปออเดอร์น้ำกันค่ะ แล้วก็ไปนั่งทำงานกัน ก็คือไปกรุงเทพมา แล้วก็ไม่ได้ว่างทำงานเลย ตอนนี้ก็คือเหมือนชดใช้กรรมป่ะ เริ่มชดใช้เดี๋ยวนี้
นี่ค่ะ นี่นี่คือเมนูแนะนำของเขานะ จะมีสามตัวนี้ แต่เราก็คือวันนี้เราจะไม่กิน signature นะ แต่หมูแต่กออีกแล้วดิฉัน มาออเดอร์กันค่ะ ทุกคนตอนนี้เราก็ออเดอร์น้ำมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ signature ของร้านอะคือเขาจะไม่ได้ใส่เป็นแก้วเว้ยทุกคนเขาจะใส่เป็นกระบอกน้ำอย่างนี้มา อันนี้มันสั่งเป็นน้ำกุหลาบลาเต้นะคะ มาชิมกัน เราควรจะแบบ แกะหลอดก่อน อืม แล้วเขาก็จะซีลมาตรงนี้นะคะ ว้าว เฮ้ ม เอชโอเค อืม คือมันหอมกลิ่นกุหลาบอะค่ะ แล้วก็นมอันนี้มันสูตรแบบหวานสั่งแบบหวานน้อยนะ ก็คือแบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ย กำลังอร่อยเลยอะ แล้วก็เราสั่งขนมมาด้วย ซึ่งจำชื่อขนมไม่ได้แล้ว ก็คือช่างมันเถอะเนาะ ที่นี่เขาก็มีขนมหลายอย่างอยู่นะคะ คือ แล้วแบบ ช้อนส้อมปะแก น่ารักมากอะ ว้า อืม อืม อืมอืม อร่อยดีอะค่ะ มันจะมีความแบบ เหมือนพายอะ เหมือนพายแต่ว่ามันจะนุ่มกว่าอะค่ะ แล้วข้างในก็จะเป็นครีมที่แบบมันไม่ได้หวานแบบหวานเลี่ยนอะ แล้วก็มีความหอมค่ะ อืมอืมอืม ก็เหมาะสำหรับเรามานั่งทำงานชิลๆวันนี้มาก ชิลอีกแล้ว ไม่มีคำว่าชิลค่ะ ชดใช้บาป อย่างที่บอกก็คือ เอาตัวเองไปอยู่กรุงเทพมากลับมาก็ต้องชดใช้บาปนะจ๊ะ มา เดี๋ยวขอตัว enjoy ก่อน แล้วเดี๋ยวไปนั่งทำงานต่อ อืม ที่ชอบอีกอย่างหนึ่งคือ service ค่ะ ที่นี่แบบเดินเข้าร้านมาอะไรเงี้ย พนักงานเขาก็จะแบบต้อนรับเราแล้วก็เสิร์ฟอะไรเงี้ย ให้บริการดีมากค่ะ ใครว่างๆนะคะ ก็อย่าลืมแวะมานะ ร้านอยู่ใกล้ๆกับดับเพลิงดับเพลิงลำปาง ตรงห้าแยกนะ อยู่ตรงข้ามกับอะไรอ่ะ อ๋อ ซี พี ซี พี Fresh Mart ค่ะ แล้วก็อยู่ข้างๆกับมินิบิ๊กซีตรงแถวอัศวินนะคะ อย่าลืมแวะกันมานะ นี่ทุกคนได้มาอีกหนึ่งกระบอกจ้า กลัวน้ำตาลไม่ขึ้นไม่ใช่ไม่ใช่ของนุ่น คือจะบอกว่าร้านเนี้ยถ้าเราสั่งนะคะ เราจะได้ไปกระบอกละห้ากระบอกอะกลับไปที่ร้านอีกครั้งหนึ่งเราจะได้ส่วนลดห้าบาท แล้วเมื่อกี้นุ่นสั่งน้ำของนุ่นใช่ไหมคะ แล้วก็กินหมดแล้วเพราะนั่งทำงานที่ร้านเนาะ ก็เลยสั่งอีกเมนูนึงแล้วที่ร้านเขาบอกว่าเอากระบอกเก่าไหมคะ ได้ส่วนลดห้าบาทเขาก็ไปล้างกระบอกให้ แล้วก็นี่จ้าก็คือสั่งมาให้พี่ชายนะจ๊ะถ้านุ่นกินสองกระบอกก็คือเตรียมตัวไปโรงพยาบาลเช็คเบาหวานได้เลยนะ นี่ได้ส่วนลดห้าบาทนะจ๊ะ อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะ